ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูด สี่ กับ เจ็ด เจาะ สี่เจ็ด สิบห้า สี่ศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ชุด สาม ตัว สี่เจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์ และ สี่ห้าสอง แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด แปด กับ หนึ่ง เจาะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ชุด สาม ตัว หนึ่งสองแปด สองแปดสี่ และ หนึ่งแปดห้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด สอง กับ ห้า เจาะ สองห้า สองสี่ สองสาม ห้าสี่ ห้าสาม ห้าห้า ชุด สาม ตัว สองห้าสี่ ห้าสี่สาม และ สองสี่สาม แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด ศูนย์ กับ สอง เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด สองหนึ่ง สองแปด สองห้า ชุด สาม ตัว ศูนย์สองหนึ่ง สองหนึ่งแปด และ ศูนย์หนึ่งห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ